สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็เอารถดำมาวิ่งร่วมครับ มาวิ่งร่วมทีมงานยุทธนารถขุดครับ นี่ครับ ก็สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับ นะครับรถดำ5-6 คันครับ รถดำ6 คัน ครับวิ่งด้วยกัน6 คันครับ ครับ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยครับ นะครับรถดำรถห้างอยู่นี่ครับ ครับเสียรีเต็มแล้วครับ ครับหน้าดินสวยๆครับ ควบคุม control เลยสาวหล่อครับน้องน้ำ
ลากเราลงไป
เดี๋ยวรอเราถ่ายแล้ว
ชอบยังเดี๋ยวนี้
นะครับจมอยู่ผู้เดียว
เออ
สิ้นเดือนนี่ก็ไปคัดรถไถแล้วเนาะเพิ่นเนาะ
นะ
เดี๋ยวรอเวลาก่อน
หาลูกน้องใหม่อีกแล้ว
ยังเราบ่ได้ดอก
พูดละ หลังสงกรานต์พูดเด้อ
เออ
หลังสงกรานต์ <laughs> ช่วงนี้ให้เขาไถไปก่อน ของก้อยหลังสงกรานต์บอกเขารถ แม่นเหรอวะ
เกี่ยวหน้าปังแล้วของก้อยนะ
นะครับอยู่กับเจ้าสนี่ HY140C Super ครับ
ไม่ต่อเลย
ตอนนี้เกี่ยวนะปังมาเนี่ย
ครับรถดำก็จอดรออยู่ตรงนั้นครับ
แล้วเมษาครึ่งหมดเดือนหมดแล้วยอดหมดแล้ว จากหลังเมษาหมดแล้ว
เออพอดีจะนี่แหละ ว่าอยู่
ห้อยหมาแล้วนี่เนาะ
เออ
ลงผ่านี่เนาะ
โอยมาแล้ว
แล้วมันไล่คุบหนูกับจักเลยเนาะ
ให้ไอ้ปิ้งมาลงเมื่อกี้นี่
ฮะ เออก็ว่าอยู่แล้วคือบ่ไป
งานเมื่อน้ำมันมาเลยเนี่ย เอาเรื่องที่แปลงเข้าก็ได้อยู่
ตอนเอาขึ้นมาสิแล้ว น้ำมันจะไหลลงจากดำนี่ ฟรีแล้วบานนี่
นะครับ
เนี่ยกูบ้าง
จัดหนักจัดเต็มครับ
เพราะ
เมื่อเช้านี้ก็ไปอีกหน้างานนึงครับแต่ว่าลงบ่อไม่ได้ครับมีแต่น้ำครับเมื่อเช้าก็เลย
น้ำ
กลับมาที่
อ๋อนี่แน่นะกระดาษ
กลับมาที่พื้นที่ตัวเองครับ ก็เข้าพื้นที่ อำเภอธาตุพนมครับเมื่อเช้า นายหน้าบอกว่าวิ่งได้วิ่งได้ครับแต่ไปดูพื้นที่แล้วลงไม่ได้ก็เลยกลับมา ครับ นะครับ
ดูได้แต่เท่านะว่านะว่า อยู่ห้องนี้นะ ว่าง่าย โอ้ป่ามาเข้าเด็กเอาได้ดู
นะครับเต็มแล้วครับรถเท่าแก่ รถดำ หกคันครับ ต่อด้วยรถเท่าแก่ครับ เพิ่งถอยมาใหม่ครับคันนี้ ครับ FRR 210 Max Talk ครับ จะเป็นรถเท่าแก่ครับ เพิ่งถอยมาใหม่จากอู่โชคชัย เอาไปปลูกนี่สวยเลยครับหน้าดินดำ
ใช้ก่อน ใช้เดี๋ยว เนื้อเนี่ย
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มครับวันนี้
ร้านเนื้อแล้วก็จอดกินก้อยเนื้อเลยบ่ กินเอาเลย เที่ยวกินข้าวนี่ เที่ยวกินข้าว 11 โมงเที่ยงเลยนี่นะ อีก10 นาทีเที่ยง เวลาครับ เอาอีกสอบจะสอบเที่ยวนะ ข้าวอยู่เลยร้านเนื้อ
ครับเต็มนะครับรถเท่าแก่ ต่อด้วยนัตตี้ครับ วันนี้ไม่ได้ขับแมคโครครับวันนี้ ก็ทีมงานเดี๋ยวยุ้ยก็หยุดไป 2-3 วันแล้วครับก็เลยหาที่วิ่งครับ นะครับรถเท่าแก่ไปแล้ว มันได้ล้างครับ สีออกหมองๆ เสียงนิ่มๆครับ นาดินสวยมากครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ